สวัสดีครับ TOM Go On ครับ เช้าวันนี้เรามาอยู่กันที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
อันนี้เป็น ผัดหลังไหมคะ
แก้วสวยนะฮะ
แล้วก็แบบเป็นเมนูอร่อย
อันนี้
มีขาหมูหมั่นโถว
ที่ถ่ายรูปกันเลยก่อน
น้ำเขาจะไม่ค่อยข้นเหมือนเป็นพะโล้อย่างที่เราทาน
จานถ้าคีบมันจะสวยนะคะคุณก็เอ่อข้าวแกง
จริงๆเป็นร้านอาหารบ้านๆเนี่ยแต่ว่าเป็น
เป็นข้าวแกง
ใช่ค่ะเป็นร้านมีทั้งแบบอาหารแบบแกงภาคกลางผัดอะไรอย่างเงี้ย
ตามสั่ง
ผัด
คุณตาเราเรามีจานแบ่งใหญ่กว่านี้ไหมคะ
ร้อนๆนะ
เออ จานจะแบ่งข้าวเพิ่มอีกหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะแต่แบ่งกับพี่ก็ นี่จะทาน
อืม
ก็ถึงนครแล้วมั้งไม่ต้องไป ที่ว่าของพี่อร่อย